บางทีในห้วงเวลาที่เราเดินผ่านชีวิต บางคราวก็เหนื่อยล้าจนอยากหยุดพัก บางคราวก็โดดเดี่ยวจนใจหวิว เราอาจจะเคยถามตัวเองอยู่เงียบๆว่า ความรักที่เราไขว่คว้านั้นมันคืออะไรกันแน่ มันคือการตามหาใครสักคนมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในใจของเราใช่ไหม หลายคนสอนเรามาแบบนั้น ภาพความรักในนิทานและบทเพลง มักจะวาดฝันถึงเจ้าหญิงเจ้าชายที่พบกัน เติมเต็มซึ่งกันและกัน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป ซึ่งเป็นภาพที่งดงาม แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเข้าใจผิด ที่อาจจะทำให้เราหลงทางได้ง่าย ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเอาชีวิตจริงของเราไปผูกติดกับนิยามความรักที่ว่า เราต้องมีใครสักคนมาทำให้เราสมบูรณ์แบบถึงจะมีความสุข ความจริงแล้ว ความรักที่แท้จริงอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากการค้นหาส่วนที่ขาดหายไปเลย แต่มันเริ่มต้นจากการที่เราเป็นคนคนหนึ่งที่สมบูรณ์ในตัวเองต่างหาก ฉันเองก็เคยผ่านช่วงเวลาที่เชื่อมั่นว่า ความรักคือการตามหา จมอยู่กับความรู้สึกว่าถ้าไม่มีใครสักคนอยู่ข้างๆ ชีวิตเรามันคงไม่เต็มอิ่ม ไม่มีความหมาย ยามใดที่ความรักจากไป ก็รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย สูญเสียส่วนหนึ่งของตัวเองไปจนรู้สึกว่างเปล่าและโดดเดี่ยวอย่างถึงที่สุด กว่าจะก้าวผ่านความเจ็บปวดเหล่านั้นมาได้ ก็ต้องใช้เวลาและบทเรียนอันแสนแพง นั่นคือการที่เราเอาความสุขความสมบูรณ์ของชีวิตเราไปฝากไว้กับคนอื่นมากเกินไป และเมื่อวันหนึ่งที่คนคนนั้นไม่อยู่แล้ว โลกของเราก็ดูจะหยุดหมุนตามไปด้วย เราลืมไปว่าโลกใบนี้หมุนได้ด้วยตัวมันเองเสมอ ไม่ว่าจะมีใครอยู่ข้างๆ หรือไม่ก็ตาม ความจริงคือเราไม่จำเป็นต้องรอให้ใครสักคนมาทำให้เราสมบูรณ์แบบ เราต่างหากคือผู้สร้างความสมบูรณ์แบบให้ตัวเองได้ตั้งแต่แรก ลองจินตนาการถึงเพื่อนสนิทของฉันที่ชื่อมุก เธอเป็นผู้หญิงที่สดใส มีชีวิตชีวา แต่เธอมีความเชื่อฝังใจว่า เธอไม่สามารถมีความสุขได้อย่างสมบูรณ์หากไม่มีคู่ เธอใช้เวลาหลายปีในการกระโดดจากความสัมพันธ์หนึ่งไปสู่อีกความสัมพันธ์หนึ่ง พยายามตามหาคนที่เธอคิดว่าจะมาเติมเต็มช่องว่างในใจของเธอ ทุกครั้งที่ความรักจบลง มุกก็จะจมดิ่งลงสู่ความเศร้าอย่างหนักหน่วง เธอรู้สึกเหมือนตัวเองไร้ค่าและโดดเดี่ยวมากๆ เธอเล่าให้ฉันฟังว่า เธอรู้สึกเหมือนเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของคนคนหนึ่งที่รออีกครึ่งมาประกอบให้สมบูรณ์ จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากความสัมพันธ์ล่าสุดที่จบลงด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส มุกตัดสินใจที่จะลองใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองอย่างจริงจัง เธอเริ่มเรียนเปียโนที่เธอเคยฝันไว้มานาน เธอลางานไปท่องเที่ยวคนเดียวในที่ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะกล้าไป เธอกลับมาวาดรูปที่เธอเคยชอบตั้งแต่เด็กอีกครั้ง เธอใช้เวลาค้นหาตัวเอง ค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร และในที่สุด เธอก็ได้พบกับความสงบและความสุขที่แท้จริงจากภายในตัวเอง มันเป็นความรู้สึกที่เติมเต็มและมั่นคง อย่างที่เธอไม่เคยได้รับจากความสัมพันธ์ใด ๆ มาก่อน เธอเริ่มเข้าใจว่า เธอเป็นคนคนหนึ่งที่สมบูรณ์พร้อมอยู่แล้ว และเมื่อมุกได้พบกับนนท์ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่ได้รักกัน เพราะต่างฝ่ายต่างขาดอะไรบางอย่าง แต่พวกเขารักกัน เพราะต่างฝ่ายต่างเป็นคนคนหนึ่งที่สมบูรณ์พร้อม มีโลกของตัวเองที่งดงาม และเลือกจะแบ่งปันโลกทั้งใบนั้นซึ่งกันและกัน พวกเขาสนับสนุนซึ่งกันและกันให้เติบโตในแบบของตัวเอง ในขณะเดียวกันก็สร้างโลกใบใหม่ที่สวยงามร่วมกันขึ้นมา มันคือความรักที่ไม่ได้มีไว้เพื่อเติมเต็ม แต่มีไว้เพื่อแบ่งปันและขยายความสุขให้ยิ่งใหญ่ขึ้น ดังนั้นแล้วเราจะสร้างความรักในแบบฉบับที่เราเป็นคนคนหนึ่งที่สมบูรณ์ได้ยังไงกัน สิ่งแรกที่เราควรทำคือการหันกลับมามองตัวเอง ใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้น ค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่เราหลงไหล สิ่งที่เรามีความสุขที่ได้ทำ อะไรคือคุณค่าในตัวเราที่เราภูมิใจ อะไรคือความฝันของเราที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร การเดินทางเพื่อค้นพบตัวเองนี้อาจจะไม่ง่ายเสมอไป แต่ทุกย่างก้าวจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และรักตัวเองมากขึ้น เมื่อเรารู้ว่าตัวเราเป็นใคร มีอะไรอยู่ในใจ เราจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ได้ เราจะเรียนรู้ที่จะปลอบประโลมตัวเองได้ เมื่อต้องเผชิญกับความรู้สึกโดดเดี่ยวหรือเสียใจ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องปฏิเสธความรู้สึกเหล่านั้น แต่เราจะรู้วิธีที่จะอยู่กับมัน แล้วก้าวผ่านมันไปได้ด้วยตัวเอง เราจะเรียนรู้ที่จะสร้างขอบเขตที่แข็งแรงให้กับตัวเองในทุกความสัมพันธ์ เพราะเมื่อเรารู้คุณค่าของตัวเอง เราก็จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราคู่ควรและไม่คู่ควร ได้รู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรเป็นอย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นคนคนหนึ่งที่สมบูรณ์พร้อมแล้ว การตัดสินใจที่จะเลือกใครเข้ามาในชีวิตของเรา จะไม่ใช่การเลือกเพราะความกลัว ความเหงา หรือความรู้สึกไม่สมบูรณ์อีกต่อไป แต่จะเป็นการเลือกด้วยความรักที่แท้จริง ด้วยความชื่นชมในตัวตนของอีกฝ่าย และด้วยความปรารถนาที่จะแบ่งปันความสุข ความฝัน และชีวิตที่เต็มอิ่มของเราให้แก่กันและกัน ความรักไม่ได้มีไว้เพื่อเติมเต็มส่วนที่เราขาดหายไป แต่ความรักมีไว้เพื่อขยายความสุขที่เรามีอยู่แล้วให้ยิ่งใหญ่ขึ้น ความรักที่แท้จริง คือการที่คนสองคนที่สมบูรณ์พร้อมในตัวเอง ตัดสินใจที่จะเดินเคียงข้างกัน แบ่งปันการเดินทางในชีวิต แบ่งปันเสียงหัวเราะ แบ่งปันน้ำตา และสร้างโลกที่งดงามร่วมกันขึ้นมา โลกใบใหม่ที่ยิ่งใหญ่และงดงามกว่าที่ใครคนใดคนหนึ่งจะสร้างได้เพียงลำพัง จงกล้าที่จะเป็นคนคนหนึ่งที่สมบูรณ์พร้อมด้วยตัวของคุณเองก่อน แล้วเมื่อวันหนึ่งความรักเดินทางมาถึง มันจะเป็นความรักที่แท้จริงและงดงามที่สุด เพราะมันไม่ใช่ความรักที่เกิดจากความต้องการ แต่เป็นความรักที่เกิดจากการเลือกที่จะแบ่งปันความสุขที่ล้นเปี่ยมจากภายนอก ขอให้คุณทุกคนจงโอบกอดความสมบูรณ์ในตัวเอง และจงเชื่อมั่นในความรักที่เริ่มต้นจากความเข้าใจในตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ เคยไหมคะ ที่เรารู้สึกว่าความรักนั้นช่างเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อน เป็นทั้งห้วงอารมณ์ที่สวยงามที่สุด และบางครั้งก็เจ็บปวดที่สุด ราวกับว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่มองไม่เห็นจุดหมายปลายทางที่แน่นอน แต่ก็ยังคงก้าวเดินไปข้างหน้า ด้วยความหวังและความเชื่อบางอย่างในใจ บางทีเราก็ถูกสอนมาว่า ความรักคือการค้นหาคนที่สมบูรณ์แบบที่จะมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในชีวิตของเรา หรือการที่เราจะต้องเป็นคนที่เข้มแข็งอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใด ๆ เพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น แต่จากการเดินทางของชีวิตที่ผ่านมา จากบทเรียนที่เจ็บปวด และจากความเข้าใจที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นทีละน้อย ฉันกลับค้นพบว่า ความรักที่แท้จริงนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบเหล่านั้นเลยค่ะ แต่มันกลับซ่อนอยู่ในรอยร้าว ความเปราะบาง และความกล้าหาญที่จะเผยตัวตนที่แท้จริงของเราออกมาอย่างไม่เกรงกลัวต่างหาก หลายครั้งที่ผู้หญิงอย่างเราพยายามจะสร้างกำแพงปกป้องตัวเอง พยายามจะแสดงออกว่าเรานั้นแกร่งพอ ไม่ต้องการใคร เราสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เพราะกลัวว่าหากเราแสดงความอ่อนแอออกมา เราจะกลายเป็นภาระ หรืออาจจะไม่เป็นที่ต้องการ แต่ในห้วงเวลาเหล่านั้นเอง ที่เราอาจจะกำลังพลาดโอกาสที่จะสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งที่สุดกับใครบางคน ความรักที่ยืนยาวและมั่นคง ไม่ได้เกิดจากการที่เราซ่อนความอ่อนแอไว้เบื้องหลังความแข็งแกร่งจอมปลอม แต่เกิดจากการที่เรากล้าที่จะเปิดเผยความเปราะบางของเราออกมา และเรียนรู้ที่จะโอบรับความเปราะบางของอีกฝ่ายหนึ่งเช่นกัน หลายครั้งที่ผู้หญิงอย่างเราพยายามจะสร้างกำแพงปกป้องตัวเอง พยายามจะแสดงออกว่าเรานั้นแกร่งพอ ไม่ต้องการใคร เราสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เพราะกลัวว่าหากเราแสดงความอ่อนแอออกมา เราจะกลายเป็นภาระ หรืออาจจะไม่เป็นที่ต้องการ แต่ในห้วงเวลาเหล่านั้นเอง ที่เราอาจจะกำลังพลาดโอกาสที่จะสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งที่สุดกับใครบางคน ความรักที่ยืนยาวและมั่นคง ไม่ได้เกิดจากการที่เราซ่อนความอ่อนแอไว้เบื้องหลังความแข็งแกร่งจอมปลอม แต่เกิดจากการที่เรากล้าที่จะเปิดเผยความเปราะบางของเราออกมา และเรียนรู้ที่จะโอบรับความเปราะบางของอีกฝ่ายหนึ่งเช่นกัน ลองมองย้อนกลับไปในความสัมพันธ์ที่เราคิดว่าแน่นแฟ้นที่สุด มันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ทุกอย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติเลยใช่ไหมคะ แต่มันมักจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราได้เห็นอีกฝ่ายในมุมที่อ่อนแอที่สุด ได้แบ่งปันความกลัว ความกังวล ความฝันที่บอบบางที่สุด และอีกฝ่ายก็ตอบรับมันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยการตัดสิน ความรักที่แท้จริงจึงเป็นเหมือนเส้นด้ายที่มองไม่เห็น มันไม่ได้ถักทอจากสิ่งที่สมบูรณ์แบบหรือความแข็งแกร่งที่ฉาบฉวย แต่มันถักทอจากช่วงเวลาที่เรายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของกันและกัน ช่วงเวลาที่เราได้ปลดเปลื้องหน้ากากลง และช่วงเวลาที่เรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และเส้นด้ายเหล่านี้เองค่ะ ที่ถักทอขึ้นเป็นผืนผ้าแห่งความผูกพันที่คงทนที่สุด ฉันเคยรู้จักคู่รักคู่หนึ่ง ชื่อเมษาและพฤกษ์ทั้งคู่รักกันมาก และภายนอกก็ดูเหมือนเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบ เมษามักจะบอกว่าเธอต้องเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งเสมอ ไม่แสดงความอ่อนแอให้พฤกษ์เห็น เพราะกลัวว่าเขาจะมองว่าเธอไม่ดีพอ หรือเป็นภาระ ทุกครั้งที่มีปัญหาไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เมษาจะพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ไม่เคยบอกพฤกษ์ถึงความกังวลที่แท้จริง จนกระทั่งวันหนึ่ง พฤกษ์ป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นเวลานาน มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของทั้งคู่ เมษาต้องแบกรับทุกอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องค่าใช้จ่าย แต่ยังรวมถึงความกลัวที่ว่าเธออาจจะเสียพฤกษ์ไป และในคืนหนึ่งที่โรงพยาบาล ขณะที่เธอนั่งเฝ้าเขาอยู่ข้างเตียง ความรู้สึกทุกอย่างก็พรั่งพรูออกมา เธอร้องไห้อย่างหนักต่อหน้าเขา เธอสารภาพถึงความกลัว ความอ่อนล้า ความรู้สึกที่ไม่รู้จะเดินต่อไปโดยไม่มีเขา พฤกษ์ที่กำลังอ่อนแรงอยู่บนเตียง ก็ยื่นมือที่สั่นเทามาจับมือเธอไว้แน่น และเป็นครั้งแรกที่เขาเองก็ยอมสารภาพถึงความกลัวของเขาเช่นกัน ว่าเขากลัวที่จะจากเธอไป ทั้งคู่ร้องไห้กอดกันในคืนนั้น และหลังจากคืนนั้นเอง ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เมษากล้าที่จะแสดงความอ่อนแอออกมามากขึ้น พฤกษ์เองก็กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของเขา โดยไม่กลัวว่าจะถูกตัดสิน พวกเขาได้ค้นพบว่าความรักของพวกเขาไม่ได้ลดลงเลย เมื่อความอ่อนแอถูกเปิดเผย แต่กลับเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เพราะความผูกพันที่แท้จริงนั้น ได้ถูกถักทอขึ้นจากความเปราะบางที่ทั้งคู่ได้แบ่งปันกันอย่างไม่มีกำแพงอีกต่อไป การเรียนรู้ที่จะยอมรับความเปราะบางของเราไม่ใช่แค่กับคู่รักเท่านั้น แต่กับตัวเราเองด้วยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ลองให้พื้นที่กับตัวเองได้รู้สึกถึงอารมณ์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะสุข เศร้า เหงา หรือโกรธ แล้วเรียนรู้ที่จะโอบกอดอารมณ์เหล่านั้นอย่างเข้าใจ ไม่ใช่การปฏิเสธหรือกดทับมันเอาไว้ ความจริงใจกับความรู้สึกของตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจกับผู้อื่น และเมื่อคุณรู้สึกว่าพร้อมที่จะแบ่งปันมุมที่อ่อนแอของคุณกับคนที่คุณรัก จงทำมันด้วยความกล้าหาญ เพราะมันไม่ใช่การแสดงความอ่อนแอ แต่คือการแสดงความเชื่อใจ และมอบกุญแจสำคัญให้คนคนนั้นได้เข้าถึงหัวใจของคุณอย่างแท้จริง ลองใช้เวลากับคนที่คุณรักให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูดี แต่รวมถึงช่วงเวลาที่ยากลำบาก ช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน หรือแม้กระทั่งช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างแสดงความหงุดหงิดใส่กัน การได้ผ่านช่วงเวลานี้ด้วยกัน การได้เห็นกันในมุมที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ กลับเป็นการสร้างรากฐานของความรักที่แข็งแกร่ง กว่าการที่เราจะแกล้งทำเป็นว่าทุกอย่างราบรื่นเสมอไปเสียอีกนะคะ ความรักไม่ใช่การแสดงละคร แต่คือการใช้ชีวิตจริงไปพร้อมกัน การได้เห็นแววตาที่เหนื่อยล้า ได้ยินเสียงที่สั่นเครือ และยังคงเลือกที่จะอยู่ข้างๆกัน นั่นคือภาษาของความรักที่ทนทานที่สุดที่คุณจะมอบให้กันได้ และอีกอย่างที่สำคัญคือการฝึกเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ใช่แค่ฟังคำพูด แต่ฟังความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดเหล่านั้น ฟังความเงียบ ฟังความกังวลที่ไม่ได้ถูกเอ่ยออกมา การฟังอย่างเข้าใจจะช่วยให้คุณมองเห็นเส้นด้ายที่มองไม่เห็นเหล่านั้นชัดเจนขึ้น และช่วยให้คุณเข้าใจความเปราะบางของอีกฝ่ายได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ ท้ายที่สุดแล้วค่ะ ความรักที่เรากำลังมองหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปลายทางที่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือการเดินทางที่เราได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของเราและของอีกคนหนึ่ง ได้เห็นความงดงามในรอยร้าว ได้โอบกอดความเปราะบาง และได้ค้นพบความแข็งแกร่งที่แท้จริง จากการที่เรากล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ความรักไม่ได้ต้องการให้เราเป็นใครที่สมบูรณ์แบบ แต่ต้องการให้เราเป็นตัวของตัวเองอย่างที่สุด พร้อมที่จะเติบโตไปพร้อมกับคนที่คุณเลือก และพร้อมที่จะถักทอเส้นด้ายแห่งความผูกพันที่มาจากหัวใจที่เปิดกว้าง และจริงใจที่สุดค่ะ เพราะแท้จริงแล้ว ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะถือกำเนิดขึ้นจากความกล้าหาญที่จะเป็นมนุษย์ที่เปราะบางและแท้จริงนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความรัก เรื่องที่เราต่างก็โหยหา แต่บางทีมันก็มาพร้อมกับความคาดหวังที่สูงลิบลิ่ว ความคาดหวังว่าความรักต้องเป็นสีชมพู สวยงาม ไม่มีตำหนิ เหมือนในนิยายหรือหนังที่เราเคยดูใช่ไหมคะ ความรู้สึกอยากได้ความรักที่สมบูรณ์แบบนั้นมันงดงาม แต่บางครั้งมันก็กลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น บีบรัดหัวใจเราให้เจ็บปวด เพราะชีวิตจริง ความรักจริงๆ มันไม่เคยมีสูตรสำเร็จรูปสีขาวบริสุทธิ์แบบนั้นเลยค่ะ ดิฉันเองก็เคยเป็นหนึ่งในผู้หญิงหลายๆ คนที่ไล่ล่าความสมบูรณ์แบบในความรัก เคยคิดว่าถ้าเราดีพอ ถ้าเราพยายามมากพอ เราจะเจอความรักที่ไร้ที่ติ ความรักที่ปราศจากความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ แต่ประสบการณ์ชีวิตสอนให้รู้ว่า ความรักที่แท้จริง กลับซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่สีเทาต่างหากค่ะ พื้นที่ที่ไม่ได้มีแค่ขาวกับดำ ไม่ได้มีแค่ถูกกับผิด ไม่ได้มีแค่ความสุขกับความเศร้า แต่มันคือการผสมผสานของทุกเฉดสีในชีวิตคู่ มันคือการที่เราทะเลาะกันบ้าง น้อยใจกันบ้าง เข้าใจผิดกันบ้าง แต่สุดท้ายเราก็เลือกที่จะจับมือกันเดินต่อ เลือกที่จะให้อภัย เลือกที่จะเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน นั่นต่างหากคือความรักที่ยั่งยืน ความรักที่เหมือนกับผืนผ้าที่ถูกทอขึ้นมาจากด้ายหลายสี หลายเส้น ที่บางเส้นก็อาจจะหลุดลุ่ยไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วมันก็ยังคงเป็นผืนผ้าที่งดงามในแบบของมันเอง การที่เรายอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของความรัก และของคนที่เรารักด้วย ต่างหากคือหัวใจสำคัญ เพราะเมื่อเราลดกำแพงแห่งความคาดหวังลง เราจะเริ่มมองเห็นความงดงามที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ความพยายามที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ และนั่นคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ ให้เติบโต แข็งแรง และลึกซึ้งขึ้นในทุกๆวันค่ะ มีคู่รักคู่หนึ่งที่ดิฉันรู้จัก ชื่อคุณฟ้ากับคุณดิน ทั้งคู่รักกันมากตั้งแต่สมัยเรียน แต่ชีวิตหลังแต่งงานไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ฝัน คุณฟ้าเป็นคนรักอิสระ ชอบท่องเที่ยว ชอบทำงานที่ไม่ยึดติดกับสถานที่ ส่วนคุณดินเป็นคนมั่นคง ชอบความสงบ และอยากมีครอบครัวที่มีรากฐานแข็งแรง เป้าหมายในชีวิตของทั้งคู่ดูเหมือนจะต่างกันสุดขั้ว จนหลายครั้งพวกเขาก็เหนื่อยล้าและท้อแท้ มีหลายครั้งที่ทั้งคู่เกือบจะยอมแพ้ เพราะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไม่สมบูรณ์แบบเหมือนคู่รักคนอื่นๆที่มีเป้าหมายชีวิตคล้ายคลึงกัน แต่แทนที่จะจากกันไป พวกเขากลับเลือกที่จะนั่งลงคุยกันอย่างเปิดอก คุยกันถึงความกลัว ความต้องการ และความฝันที่แตกต่างกัน พวกเขาใช้เวลาหลายปีในการหาจุดกึ่งกลาง คุณฟ้าลดการเดินทางลงบ้าง เพื่อใช้เวลาอยู่บ้านมากขึ้น ส่วนคุณดินก็เปิดใจลองออกไปผจญภัยในโลกกว้างกับคุณฟ้าในบางโอกาส พวกเขาสร้างบ้านที่มีห้องทำงานที่ยืดหยุ่นให้คุณฟ้า และมีสวนสวยให้คุณดินได้ดูแล พวกเขาไม่ได้เปลี่ยนตัวตนของกันและกัน แต่พวกเขาปรับและประนีประนอมเพื่อให้ความรักดำเนินต่อไปได้ ความรักของพวกเขามีรอยยิ้ม มีน้ำตา มีความไม่เข้าใจ มีความโกรธ แต่เหนือสิ่งอื่นใด คือความพยายามที่จะเข้าใจและอยู่ข้างกันเสมอ นี่ล่ะค่ะ คือความรักในพื้นที่สีเทาที่ดิฉันกำลังพูดถึง มันอาจจะไม่ได้สวยหรูแบบเทพนิยาย แต่มันคือเรื่องจริงที่งดงามและแข็งแรงขึ้น แล้วเราจะประคองความรักในพื้นที่สีเทานี้ได้อย่างไร ดิฉันอยากชวนคุณผู้ฟังมาลองมองหาเคล็ดลับง่ายๆที่ทำได้นะคะ ข้อแรกเลยคือ จงยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของทุกสิ่ง ไม่ใช่แค่ความรัก แต่รวมถึงตัวเราเองและคนที่เรารักด้วย ความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือบทเรียนและโอกาสที่จะเติบโต ข้อ 2 คือ เปิดใจสื่อสารอย่างจริงใจและอ่อนโยน กล้าที่จะพูดถึงความรู้สึก ความกลัว และความต้องการของคุณอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะต้องเข้าใจหรือเห็นด้วยทุกอย่าง การสื่อสารคือสะพานเชื่อมใจ ให้เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ข้อ 3 คือ จงเรียนรู้ที่จะประนีประนอม ความรักไม่ใช่เกมที่ต้องมีคนชนะหรือแพ้ แต่มันคือการเดินไปด้วยกัน บางครั้งเราอาจต้องปล่อยมือจากความต้องการบางอย่างของเรา เพื่อให้ความสัมพันธ์ก้าวต่อไปได้ และสุดท้ายจงสร้างนิยามความสำเร็จของความรักในแบบฉบับของคุณเอง ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องให้ใครมาตัดสิน เพราะความรักที่สมบูรณ์แบบที่สุด คือความรักที่คุณมีความสุขกับมันในทุกมิติ แม้จะมีรอยตำหนิอยู่บ้างก็ตาม สุดท้ายนี้ ดิฉันอยากบอกว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การค้นพบคนที่สมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะรักคนที่คุณเจอในความไม่สมบูรณ์แบบของเขา และของคุณเองต่างหากค่ะ ความรักมันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยแสงแดด พายุฝน และรุ้งกินน้ำ มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นเสมอไป แต่มันคือเส้นทางที่เราเลือกที่จะเดินไปด้วยกัน ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนกล้าที่จะโอบกอดความรักในพื้นที่สีเทาของตัวเอง โอบกอดความจริงที่ว่า ความรักไม่ใช่เทพนิยาย แต่เป็นชีวิตจริงที่งดงามในแบบของมัน ขอให้หัวใจของคุณเปี่ยมด้วยความเข้าใจ ความเมตตา และความกล้าหาญที่จะรักในทุกมิติของมันนะคะ ขอให้หัวใจของคุณเบ่งบานในแบบของตัวเองค่ะ บางทีชีวิตก็เหมือนสายน้ำนะคะ เราออกเดินทางจากต้นน้ำที่ใสบริสุทธิ์พร้อมความฝันมากมายในหัวใจ เชื่อมั่นว่าทุกโค้งน้ำจะนำพาเราไปสู่ทะเลสาบอันสงบงามที่เราวาดฝันไว้ แต่แล้วบางครั้งสายน้ำก็พาเราอ้อมไปในป่าลึก ไหลผ่านหินผาที่ขรุขระ หรือบางทีก็พาเราไปติดอยู่ตรงทางตันที่มองไม่เห็นหนทางข้างหน้าเลย ความรักก็เช่นกันค่ะ เราต่างก็มีพิมพ์เขียวของมันอยู่ในใจ มีภาพของความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ มีเส้นทางชีวิตคู่ที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่แล้วเมื่อชีวิตจริงโยนก้อนหินลงมาในเส้นทางนั้น ความรักของเราจะยังคงงดงามและแข็งแกร่งได้อยู่ไหมคะ บทความนี้อยากชวนทุกคนมาสำรวจความรักในวันที่ชีวิตไม่ได้เป็นไปตามแผน ในวันที่เส้นทางที่เราเคยเชื่อมั่น ถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่คาดฝัน และเราจะยังคงค้นพบความหมายของความรักได้อีกครั้งได้อย่างไร เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่เรามักจะยึดติดกับสิ่งที่คาดหวัง เรามักจะสร้างภาพอนาคตขึ้นมาในใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพ การงาน ครอบครัว หรือความสัมพันธ์ เมื่อเราตกหลุมรักใครสักคนก็กลายเป็นส่วนสำคัญในภาพวาดนั้น เราวางแผนอนาคตร่วมกัน แชร์ความฝัน แบ่งเบาภาระ และเชื่อมั่นว่าเราจะเดินเคียงข้างกันไปจนสุดทาง แต่วิถีชีวิตไม่ได้ราบรื่นเสมอไป บางครั้งโชคชะตาก็เล่นตลกนำพาเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วย การสูญเสีย การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ หรือแม้แต่การค้นพบเส้นทางใหม่ๆของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความล้มเหลวของความรัก แต่เป็นบททดสอบอันล้ำค่าที่ทำให้เราได้รู้จักความรักในมิติที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นเมื่อแผนที่ชีวิตถูกฉีกทิ้ง อาจจะเป็นความสับสน ความผิดหวัง หรือแม้แต่ความโศกเศร้า ต่ออนาคตที่เราเคยมีร่วมกัน มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะรู้สึกเช่นนั้นค่ะ เพราะเรากำลังสูญเสียสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่เคยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในใจเราไป สิ่งที่เราต้องทำคือการอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก ได้เสียใจกับภาพที่พังทลายลง เพราะมีเพียงการยอมรับความจริงเท่านั้น ที่เราจะสามารถเริ่มต้นสร้างภาพใหม่ขึ้นมาได้อีกครั้ง น้ำอิงและไทม์เป็นคู่รักที่คบกันมานานหลายปี พวกเขามีความฝันร่วมกันอย่างชัดเจนว่า อยากจะแต่งงาน มีบ้านหลังเล็กๆ และมีลูกน้อยวิ่งเล่นในสวน ไทม์เป็นวิศวกรที่มีอนาคตไกล น้ำอิงเป็นครูอนุบาลที่รักเด็ก พวกเขาทำงานเก็บเงินอย่างขยันขันแข็ง เพื่อสร้างฝันนี้ให้เป็นจริง ทุกวันหยุดพวกเขามักจะไปดูบ้านจัดสรร คุยกันเรื่องชื่อลูก แล้ววางแผนชีวิตกันอย่างมีความสุข แต่แล้ววันหนึ่ง ชีวิตก็เหวี่ยงเรื่องไม่คาดฝันเข้ามา ไทม์ได้รับข่าวร้ายว่าคุณพ่อป่วยหนัก และกิจการของครอบครัวที่อยู่ต่างจังหวัดกำลังประสบปัญหาอย่างหนัก ต้องปิดตัวลงในไม่ช้า ไทม์ซึ่งเป็นลูกชายคนเดียว ตัดสินใจกลับไปดูแลพ่อแม่ และพยายามฟื้นฟูกิจการครอบครัว ไทม์ต้องลาออกจากงานในเมืองใหญ่ ทิ้งความฝันที่เคยวาดไว้ และกลับไปเริ่มต้นใหม่ในอีกบทบาทหนึ่ง น้ำอิงใจหายและเสียใจมาก ไม่ใช่เพราะเธอไม่รักไทม์แต่เพราะอนาคตที่เคยวาดไว้ร่วมกัน มันพังทลายลงในพริบตา เธอรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวท่ามกลางความว่างเปล่า ภาพความฝันที่เคยวาดไว้ บัดนี้พร่าเลือนจนจับต้องไม่ได้ เธอเข้าใจไทม์เธอสงสารไทม์แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเจ็บปวดกับความเปลี่ยนแปลงนี้ น้ำอิงเคยถามตัวเองซ้ำๆว่าความรักของพวกเขาจะรอดไหม จะไปต่อกันได้อย่างไร ในเมื่อเส้นทางของไทม์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และมันก็กระทบเส้นทางของเธออย่างจัง ไทม์เองก็รู้สึกผิดและกังวล เขาไม่รู้จะดึงน้ำอิงมาลำบากด้วยได้อย่างไร และเขาควรจะปล่อยเธอไปดีไหม แต่ในวันที่พวกเขาได้นั่งคุยกันอย่างเปิดใจ น้ำอิงบอกไทม์ว่าเธอรักเขา และเธอพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้เขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้เธอจะยังไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่เธอก็อยากจะอยู่ตรงนั้นเพื่อเขา สิ่งที่ไทม์ต้องทำคือ ดูแลครอบครัวของเขาให้ดีที่สุด ส่วนตัวน้ำอิงเองก็เริ่มหันกลับมามองความฝันของตัวเองใหม่ เธอรักงานครู และเธอก็ยังคงรักไทม์เธออาจจะต้องทบทวนเรื่องการมีบ้านหลังเล็กๆในเมือง แต่เธอก็ยังสามารถสร้างความสุขในแบบของเธอเองได้ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ เธอจะไม่หยุดรักและดูแลตัวเอง สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่ความรัก แต่เป็นรูปแบบของความรักและความสัมพันธ์ที่ต้องปรับตัว พวกเขาเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่ห่างกันชั่วคราว สร้างความเข้มแข็งให้ตัวเอง และสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ ความฝันที่เคยวาดไว้ยังคงอยู่ แต่ถูกปรับเปลี่ยนรายละเอียดให้เข้ากับสถานการณ์ พวกเขาอาจจะยังไม่ได้มีบ้านหลังเล็กๆ ในเร็ววัน แต่พวกเขาก็ยังคงมีกันและกัน และมีเป้าหมายที่จะผ่านเรื่องราวนี้ไปด้วยกัน ความรักของน้ำอิงและไทม์สอนให้เรารู้ว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การยึดติดกับภาพในอดีตหรืออนาคตที่ตายตัว แต่คือการปรับตัว การเข้าใจ การให้กำลังใจ และการพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่างหากค่ะ แล้วเราจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้อย่างไร เมื่อชีวิตไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ข้อแรกเลยนะคะ ให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจและยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องผิดที่คุณจะรู้สึกเสียใจ ผิดหวัง หรือแม้แต่โกรธต่อโชคชะตาที่เล่นตลกกับเรา การยอมรับความรู้สึกเหล่านั้นคือก้าวแรกสู่การเยียวยาค่ะ ข้อที่ 2 คือ การสื่อสารอย่างเปิดอกกับคนที่คุณรักค่ะ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การพูดคุยกันอย่างจริงใจถึงความรู้สึก ความกังวล และความต้องการของแต่ละฝ่ายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ บางทีการได้ระบายความรู้สึกออกมา ก็ช่วยให้เราเห็นทางออกได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ข้อที่ 3 ลองทบทวนนิยามของคำว่า ความสำเร็จและความรักของคุณดูใหม่ค่ะ บางทีความรักอาจจะไม่ใช่แค่การมีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบตามสังคมกำหนด แต่คือการที่เราได้มีใครสักคนอยู่เคียงข้าง ได้เรียนรู้และเติบโตด้วยกันในทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม และความสำเร็จอาจจะไม่ใช่การบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่คือการที่เราสามารถปรับตัวใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีความหมายในทุกๆวันค่ะ ข้อที่ 4 ใช้โอกาสนี้ในการเติบโตในแบบของคุณค่ะ เมื่อเส้นทางเดิมถูกปิดไป เรามักจะพบว่ามีเส้นทางใหม่ๆ ที่รอให้เราค้นพบอยู่เสมอ ลองสำรวจความสนใจใหม่ๆ พัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้น เพื่อสร้างความเข้มแข็งจากภายใน การมีตัวตนที่มั่นคงจะช่วยให้คุณรับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้นค่ะ และสุดท้ายขอให้คุณโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบและความไม่แน่นอนของชีวิตไว้ค่ะ ชีวิตไม่เคยเป็นเส้นตรง และนั่นคือความงดงามของมันค่ะ ความรักก็เช่นกัน มันอาจจะไม่ได้สวยงามสมบูรณ์แบบเหมือนในเทพนิยาย แต่มันก็มีความจริงแท้ ความอบอุ่น และความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม อยู่ในทุกๆ อุปสรรคที่เราก้าวผ่านด้วยกันท้ายที่สุดแล้วค่ะ ไม่ว่าชีวิตจะพาเราเลี้ยวโค้งไปทางไหน ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การยึดติดกับเส้นทางเดิมๆที่เราเคยฝันไว้ แต่มันคือการที่เรามีความกล้าหาญที่จะโอบกอดความเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะปรับตัว กล้าที่จะเรียนรู้ และกล้าที่จะรักในรูปแบบใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ใช่รูปแบบที่เราคุ้นเคย แต่มันอาจจะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ความผูกพันที่แน่นแฟ้นกว่าเดิม และความสุขที่ยั่งยืนกว่าเดิมก็ได้ค่ะ ขอให้คุณจดจำไว้เสมอว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในเส้นทางนี้ และไม่ว่าคุณจะอะไรไป คุณก็ยังคงเป็นคนที่คู่ควรกับความรักเสมอ ขอให้คุณเปิดใจ โอบรับทุกการเปลี่ยนแปลง และเชื่อมั่นในหัวใจของคุณนะคะ เพราะบางทีเส้นทางที่สวยงามที่สุด อาจจะเป็นเส้นทางที่เราไม่เคยคาดคิดจะได้เดินไปก็ได้ค่ะ ขอให้ความรักโอบกอดหัวใจของคุณในทุกๆวันนะคะ